นะครับวันนี้มา บ่อตกปลาปู่ วันนี้ฟาร์ม อัคนีฟาร์มไหมครับวันนี้ มาถามปู่วันนี้คันเท่าไหร่ครับ
ห้าร้อยบาทครับ
ห้าร้อยบาท ประมาณกี่คันได้ไม่ได้กี่คันครับวันนี้
โอ้เป็นร้อยครับวันนี้
เป็นร้อย
เป็นร้อยเลยครับ
นอกจากโปรแกรมนี้จะมีครับเนี่ยจะมีอีกไหมเนี่ย
มีครับมี
โอ้ครับ
เดี๋ยวต้องดูก่อนดูดูดูจำนวนปลาว่ามัน มันเหลือเยอะพอแค่ไหน
โอ้ครับนอกจากวันนี้ก็จะมีเก็บตกอีก
น่าเดี๋ยวดูบ่ายสาม
จะเป็นคันหรือว่าเหมาไงครับ
ถ้าเกิดเก็บตกน่าจะเป็นเหมาอะ
โอ้ครับ
เป็นเหมา
ครับเดี๋ยวขออนุญาตเดินดูบ่อนะครับผม ครับ ไล่ไปเรื่อยๆเช้าในช่วงเช้าครับ บรรยากาศ อัคนีฟาร์ม นี่คนเยอะมากครับเปิดครั้งแรก บ่ออัคนีฟาร์ม เป็นไงครับ ได้ เยอะเลยครับเนี่ย
พอได้อยู่ครับ
พอได้อยู่พอได้อยู่ ตัวใหญ่ยังไม่ขึ้นเนาะ
ยังครับยัง
มีแต่ปุ้มปุ้ย เดี๋ยวบ่อนี้เปิดเดี๋ยวบ่อลุงใหญ่หนองกระทุ่มครับบ่อตกปลาลุงใหญ่เดี๋ยวจะเปิดเร็วๆนี้ เดี๋ยวมาดูด้านนี้เห็นด้านนี้ขึ้นบ่อยเลยกัน บรรยากาศครับ อัคนีฟาร์ม ตรงนี้เห็นขึ้นบ่อยครับปลาปลาปุ้มปุ้ยเหรอ ปลาปุ้มปุ้ย
ครับปุ๋ยครับปลานิล
ปลานิลเข้ามาไหมครับตัวใหญ่
ยังตัวใหญ่ยังไม่ได้เลยครับ
โอ้
ได้ ตัวก็พอได้อยู่ครับ แต่ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่
ยังไม่ใหญ่ ช่วงนี้ตัวตัวเล็กเข้าก่อนนะตอนนี้ ครับดูบรรยากาศรอบบ่อ โอเคครับ